สวัสดีค่ะข้าวปุ้นข้าวปั้น Family พอใจใช่ไหมคะว้ายวันนี้เป็นอะไรคะซูเปอร์แมนเหรอคะเหรอคะข้าวปุ้น วันนี้ข้าวปุ้นข้าวปุ้นมาเยี่ยมห้องป้าปุ้ยค่ะดีใจมากเลยตื่นเต้นมากเลยที่ได้เข้ามานะคะ มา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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาช่วยป้ามาช่วยป้ารีดผ้าทางนี้เร็ว อะไรคะพูดอะไรคะ ป้าจะรีดผ้าให้ลุงจุ้ยก่อนนะ โอเคโอเคข้าวปุ้นป้าจะรีดผ้าให้ลุงจุ้ยค่ะรีดผ้าก่อนนะคะ ป้าอะไรป้าเปิดแอร์เหรอคะ หืม ป้าเปิดแอร์เหรอคะ มา ป้ายังไม่รีดดีกว่านะป้าดูเด็กๆก่อนนะ มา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 ออกมาออกมาออกมา ข้าวปุ้นไปไหนนะ ข้าวปุ้นไปไหนเนี่ย ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นทำอะไรคะ ทำอะไรคะ ว่าอยากแต่งตัวไหมคะ มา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 แต่งตัวนี่มา แต่งตัวไหม แต่งตัวไหมคะ เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าวันนี้เราจะไปดูอะไรกันนะคะ Tiger Tiger ร้องไงนะ <laughs> อุ้ยอุ้ยปีนขึ้นมาแล้วค่ะปีนขึ้นมาแล้วค่ะดีใจมากค่ะดีใจชาติไหนคะเนี่ยปีนมาแล้วค่ะ โอ้ยปีนค่ะ ปุ้นขาเรียบร้อยหน่อยสิคะลูก ครับปุ้นเป็นผู้หญิงนะคะลูก ไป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 ห้องโน้นไปห้องโน้นไปห้องโน้นไปห้องโน้นปั้นปั้นมาห้องนี้แล้วปั้นมาห้องนอนตรงนี้แล้ว นี่ไงมาห้องนอนตรงนี้แล้วปั้น come on come on อะไรอะคะไม่พอใจอะไรคะ ไม่พอใจอะไรคะสติ๊กเกอร์ ไหนให้ป้าดูหน่อยสิ number อะไรอะ number อะไรคะ number flies number fly ป่ะไหนไหนไหนเอามาดูหน่อยสิ เอามาดูหน่อยสิ ไหนเลขอะไรคะ number fly ว้าว fly yes แกะเลยติดเลยติดเลยติดเลย <laughs> ชอบใจชอบใจจ้าเอ๋เขาปั้นเขาปั้นไปซ่อนเลยเขาเขาปั้นไปซ่อนเลยแล้วก็มาจ้าเอ๋กันนะอ่า one two three อ่ะซ่อนแล้วซ่อนแล้ว one two ข้าวปุ้นข้าวปั้นไปไหนนะจ้าเอ๋ ทำไมทำไม one one two one two three จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ข้าวปั้นซ่อนข้าวปั้นซ่อนข้าวปุ้นซ่อนยัง
แชมพูมีป่ะ
มีไอ้ขวดสีน้ำตาลไง
เออแล้วนี่ถามกันผมร่วงไม่ใช่เหรอ
ไม่มันก็เป็นแชมพู แชมพูช่วยกันผมร่วงไงจ้าเอ๋ ไหนข้าวปุ้นข้าวปุ้นดูสิ จ้าเอ๋ข้าวปุ้นอยู่ไหนนะ ข้าวปุ้นอยู่ไหนนะข้าวปุ้นอยู่ไหนนะ ข้าวปุ้นอยู่ไหนนะจ้าเอ๋ ข้าวปุ้นซ่อนอยู่ไหนนะทำไมไม่เห็นข้าวปุ้นเลยเนียนมากเลยข้าวปุ้นหายไปไหนนะ ข้าวปั้นอยู่ไหนนะข้าวปั้นเป็นซูเปอร์แมนเหรอคะวันนี้ ซูเปอร์แมนเหรอคะ ข้าวปั้น ข้าวปุ้นอยู่ไหนนะคะ ข้าวปุ้นจะเอ๋ จะเอ๋ จะเอ๋ ข้าวปุ้นอยู่ไหนคะ จะเอ๋ข้าวปุ้นไปไหนนะข้าวปุ้นอยู่ไหนนะปุ้นอยู่นี่ ข้าวปั้นอยู่ไหนข้าวปั้นไปซ่อนฝั่งโน้นข้าวปั้นไปซ่อนฝั่งโน้นเร็ว ไหนข้าวปั้นก็ซ่อนเหมือนกัน ว้าวข้าวปั้นเห็นปุ้นไหม อุ้ย ใครอยู่ไหนเอ่ยปุ้นอยู่ไหนปั้นอยู่ไหนจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ข้าวปุ้นไปไหนป้าไม่เห็นข้าวปุ้นเลยข้าวปุ้นอยู่ไหนนะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ อันนี้มันเป็นโบหรือเปล่าคะ อันนี้มันเป็นโบหรือเปล่า อ๋อมันเป็นโบแล้วเนี่ยเดี๋ยวป้าผูกโบให้นะ ใช่หรือเปล่ามันเป็นโบนะเนี่ย จ๊ะเอ๋ ข้าวปุ้นอยู่ไหนนะ จ๊ะเอ๋ ไม่เล่นละเปิดไปเปิดมา ป้าเอาขึ้นไว้นี่ละไม่เล่นละชอบกดไปกดมาอยู่เรื่อยเดี๋ยว มันร้อนมันร้อนเอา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 จะขึ้นเหรอจะขึ้นเหรอ no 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 ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้โอ้โหขึ้นได้เฉยเลยป้าจะเอาไหวไหมล่ะเนี่ยสองคนเนี่ยโอ้โหปั้นก็ขึ้นได้ปั้นก็ขึ้นได้ปั้นก็ขึ้นได้โอ้ตายแล้วป้าปุ้ยโดนลุมแล้วไม่เอาเดี๋ยวตกเออปุ้ยโดนลุมแล้วข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ใครอ่ะ What is this? Who is this? ใครใครนั่นไงใคร Who is that? ใครนั่นน่ะใคร ป้าปุ้ยลุงจุ้ย ป้าปุ้ยลุงจุ้ยอ่ะ no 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 ป้าปุ้ยลุงจุ้ย no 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 อยากได้รีโมทเหรอคะอ๋ออ๋อไม่ไหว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 โอ้โอ้โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกอุ้ยตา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 ย ปั้นปั้นมานี่ปั้นมานี่เดี๋ยวตก ปั้นจะลงปั้นปั้นเขาลงเป็นแล้วค่ะดูสิคะเขาก็ค่อยๆลงนะคะอ้าวลงจุ๋มเก่งมากค่ะ อืมแล้วเขาก็ ไปเห็นกระเป๋าป้าปุ้ยแล้วนะคะ ไปเห็นอะไรคะ no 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 นั่นไงคะเจอกระเป๋าตังค์แล้วค่ะ no no ขอขอขอป้าหน่อยค่ะ money yeah thank you thank you ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ข้าวปุ้นอยู่ไหนข้าวปุ้นอยู่ไหนข้าวปุ้นอยู่ไหน thank you thank you พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ ป้าไม่เอาแล้วพอแล้ว no no ปิด ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นมาเอง โอ้ตายตายตายเอาเอาขึ้นมาเองเอา no เด็กๆต้องให้ป้านี่ด้วยสิคะ ป้าจะเอาไหวไหมล่ะเนี่ยสองคนเนี่ยซนๆกันทั้งนั้นเลยเนี่ยฮะ thank you thank you thank you เอาไว้เอาไว้ไว้ป้าเอาวางไว้เหมือนเดิมนะ ร้อนไหมครับ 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 ไปไหนอะไปไหนอะ ปั้นจะไปไหนอะอ๋อ no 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 ป้านเดี๋ยวตกนะครับ อยู่ด้วยกันได้ อยู่ด้วยกันได้แต่แต่ห้ามแต่ห้ามแตก แต่ห้ามแตกก็อุ้ยอุ้ยอุ้ย ห้าม ห้ามไปไกล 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 ปั้น ปั้นมาอยู่ใกล้ๆป้า ปั้นมาอยู่ใกล้ๆป้า ป้าเอาไม่ไหว ป้าเอาไม่ไหว เท้า ป้าต้องใช้เท้า ป้าเอาไม่ไหว ป้าเอาไม่ไหว sleepy now sleepy now sleepy now ข้าวปุ้นป้าปุ้ยสิ ป้าปุ้ย อุ้ยต่อ อุ้ย ต่อค่ะ เดี๋ยวป้าจะจัดการต่ออันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะทำเดี๋ยวมันจะทำร้ายหนูหมูนะ เดี๋ยวนะ มันเข้ามาได้ยังไงล่ะเนี่ย แล้วแล้วปั้นก็ไปกดรีโมทป้าแล้วไม่เอาไม่เอา ไม่เอาค่ะ ปิดปิดเปิดเปิดเดี๋ยวมันจะเสียนะคะ เด็กๆนะ โอเค เดี๋ยวมันจะเสียเดี๋ยวมันจะเสีย โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบายก่อน ปั้นปั้นบ๊ายบายค่ะปุ้นบ๊ายบาย ปุ้นบ๊ายบายเดี๋ยวปุ้นปั้นมาเจอใหม่นะคะ วันนี้ปุ้นปั้นจะไปเที่ยวสวนสัตว์เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวสวนสัตว์กับปุ้นข้าวปั้นนะคะสวัสดีค่ะ